สวัสดีครับ และนี่ก็คือการสอนปรับตั้ง Genshin Impact ให้สามารถที่จะปรับต่ำกว่า Full HD แล้วภาพยังเป็นภาพเต็มจอได้นะครับ เวลาเราเล่นแบบ Full HD เนี่ยมันกินสเปคใช่ไหมครับ ซึ่งถ้าเกิดเป็นเครื่องที่เนี่ยอย่างเช่นตัวในโน้ตบุ๊กเนี่ยมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับผม ก็มันจะ lag ๆนิดนึงนะครับผม ก็ถ้าเกิดใครอยากได้ลื่นๆนะก็อาจจะต้องไปปรับ resolution ลงใช่ไหม ซึ่งการปรับ resolution ลงเนี่ยจะมีข้อเสียก็คือว่าเนี่ยฮะถ้าเราปรับลงปุ๊บ เห็นไหมมันจะเป็นโหมด Windows ทันทีครับนะฮะมันไม่มีปรับให้เป็นโหมดเต็มจอนะครับสำหรับเกม Genshin Impact เนาะซึ่งวันนี้แหละครับผมจะมาแนะนำวิธีที่ทำให้เราปรับแบบนี้แล้วเนี่ยมันยังคงเป็นเต็มจออยู่นะครับผมนะฮะอ่ะโอเค ทีนี้ต้องออกเกมก่อนนะครับ ออกเกมก่อนเลย ซึ่งตัวช่วยของเรานะครับผมที่จะเอามาใช้ตั้งก็คือ Steam นะครับผมนะถ้าเกิดใครยังไม่มี Steam ก็สมัคร Steam นะครับผมนะเข้าไปตรงคลังครับ เข้าไปตรงคลังแล้วกดตรงนี้ครับผมด้านล่างเพิ่มเกมนะครับ แล้วกดเพิ่มเกมนอก Steam นะครับ นะกดเปิดหาแล้วเราก็ไปหาตรงไฟล์ที่เราลงเกมไว้นะครับผมซึ่งของผมมันอยู่ตรงนี้ฮะ Program Files แล้วก็ Genshin Impact ทีนี้พอกดไปตรงนี้แล้วเนี่ยเราอย่าเพิ่งกดตัวเอาตัว launcher นะครับอย่าเพิ่งกดเอาตัว launcher เข้านะครับให้เลื่อนหาตัวนี้ครับผม Genshin Impact Game กดเข้าไปครับผมนะฮะมันจะมีตัว Genshin Impact อยู่ตรงนี้อยู่นะครับ ซึ่งบางคนก็อาจจะขึ้นเป็น .exe เนาะนะครับผมก็ไม่เป็นไรเอาเป็นว่ากดตัวนี้เข้าไปเลยนะครับผมแล้วกดเพิ่มเลย พอกดเพิ่มปุ๊บนะครับผมเห็นไหมเนี่ยฮะ มันจะไปอยู่อย่างนี้แล้วเรากดเพิ่มโปรแกรมที่เลือก เห็นไหมมันจะเด้งขึ้นมาแล้วนะครับผม เราก็กดมาตรงนี้ครับ เมื่อเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับผมให้เรากดไปตรงนี้ครับผมคุณสมบัตินะฮะเนี่ยครับผมตัวเลือกการเริ่มแรกๆมันจะว่างแบบนี้ครับผมก็ ใส่โค้ดนี้ไปซึ่งโค้ดนี้เนี่ยผมจะก๊อปแล้วก็วางไว้ที่ใต้คลิปให้เพื่อนๆนะครับผมนะ ก็ใส่โค้ดแล้วก็กดปิดไปเลยครับผมทีนี้เราไปลองเข้าเกมดู ทีนี้เวลาจะเข้าเกมนะผมเราจะไม่เข้าที่ launcher แล้วนะครับผมเราจะมาเข้าตรงนี้แทนนะเพื่อที่จะให้ Steam มันทำงานนะครับผมแต่ถ้าเพื่อนๆบอกว่าเอ้ยแล้วแบบนี้จะอัปเดตเกมยังไงนะครับผมก็เวลาจะอัปเดตเกมนะครับผมก็ให้ไปเข้าที่ launcher เหมือนเดิมครับผมแต่เวลาเราจะเล่นปกติเนี่ยก็ให้มาตรงนี้ครับผมกดเข้าไปหรือถ้าใครบอกว่าเอ้ยขี้เกียจเปิด Steam ก็ไม่ยากครับผมนะฮะกดคลิกขวามาตรงจัดการนะครับแล้วก็ตรงเพิ่ม shortcut desktop กดปุ๊บเห็นไหมมันจะเด้งมาแล้วนะครับผม Genshin Impact นะฮะก็เราก็เข้าตรงนี้ได้เลยนะครับผม ครับผมพอเข้าเกมมาแล้วนะครับผมจะสังเกตได้ว่ามันเป็นเต็มจอนะครับผมทีนี้เราลองไปดู resolution เรานะนี่เห็นไหม1600 คูณ 900นะครับผมก็ปกติปรับแบบนี้มันจะเป็นโหมด Windows นะครับผมแต่ว่าพอเราเข้าแบบนี้มันก็เป็นเต็มจอให้แล้วนะครับผมนะฮะทีนี้บางคนบอกว่าเอ้ยเอาต่ำกว่านี้ได้ไหมแบบว่าเครื่องไม่ค่อยแรงเลยแบบว่ายอมภาพไม่ชัดอีกก็ได้นะครับผมก็ได้นะครับปรับได้หมดนะครับผมนะผมจะลองลงไปที่768ดูนะครับผมแต่ถ้าผมลองลงไปดูนะถ้าผมกดไปดูนะเห็นไหมพอผมเปลี่ยน resolution เนี่ยจะเห็นได้ว่ามันกลับไปเป็นโหมด Windows เหมือนเดิมนะครับผมก็ไม่ต้องตกใจครับผม ปิดเกมไปก่อนแล้วเราลองเข้าใหม่ดูนะครับผมเข้ามาใหม่มันก็เป็นโหมดเต็มจอแล้วครับผมแล้วก็ลื่นขึ้นด้วยแล้วนี้เราลองไปดู resolution นะ เห็นไหมก็ลงไปที่ 1366 คูณ 768 จริงๆด้วยนะครับผมนะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับผมสำหรับท่านผู้ชมนะครับผมที่คอมพิวเตอร์ไม่ได้แรงมากเนาะแต่ว่าอยากเล่น Genshin Impact แบบเต็มจอเต็มจอนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ